แม่ก็ห่อให้นะคะ
กินอะไรคะลูก
สลัดมาชิมแล้วฝีมือแม่รู้ว่าลูกกินค่ะ
อืม
ก็ต้องสรรหาทำให้
เนี่ยกินกับอะไรอ่ะ
เขาว่าเขานุดาเหรอเขากินกับสัตว์ไอ้นี้เขาไงแต่คุณจะกินด้วยใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
ถ้ากินก็ต้องทำน้ำจิ้มไง
อืมพอแล้วอย่าให้คุณกินกับลูกไม่ต้องทำให้เลือก
แข็งเหรอคะแข็งก็ต้องทิ้งนะคะ มันเละเหรอคะเละก็หยิบได้ค่ะเอาไงต่อคะ แครอทค่ะ
หลอด
อ่ะเดี๋ยวแม่แกะให้แกะให้เอาปูอัดเหรอคะ
ผู้อ่าน
อ่ะนี่แตงกวาค่ะ ปูอัดอยู่ในนี้ค่ะ ยำเนี่ยคุณ อ่ะ ปูอัดผักเลส
ไปนาดูเครื่อง เติมน้ำมัน ทอดตัวความร้อน
ซื้อยามาให้ด้วยได้ไหม
อืมเอากี่ชุด
ซื้อติดมาไว้ที่บ้านด้วยก็ได้ อร่อยไหมคะ
หน่อย
อร่อย กินได้ไหมคะ ไปไหม ไม่ห่อให้ไหมคะเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวเอาปูอัดอย่างเดียวเดี๋ยวแม่ทำให้เดี๋ยวแม่ทำให้ แม่ห่อให้ก่อนนี่ปูอัดอยู่นี่ค่ะ อร่อยไหมคะ นี่ค่ะปูอัด แม่วางให้ก่อน
มาใช่ข่าว
หมามันเห่าเหรอคะ สงสัยมันต้องเห็นอะไรแน่เลย มี
มา มา
มี
มา
มีโจรหรือเปล่าเนาะ
หมา หมา มากินผักบุ้งน้อยหมา หมาไม่กินผักบุ้งน้อย
หมาจะกินอะไรนะคะ
มากินผักบุ้งหมดเลย
อ๋อหมามันกินผักบุ้งหมดเลยมันกินผักอะสิมันกินไม่ได้หรอกเพราะว่านุดากินอยู่
น้ำนม
นุดากินอร่อยไหมล่ะ อร่อยไหมคะ
อืม
ทำไมลูกกินได้ค่ะแดงๆก็กินได้เนี่ย นี่แตงกวากินปะเอ๊ะแตงกวา มาเอาคะ แตงกวาค่ะ ปูอัด อร่อยไหมคะ
ครับแค่ไม่รู้หรอ
เปิดเหรอคะ ดูสิคะ อันนี้เสร็จแล้วค่ะ ไหนดูก่อน เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้
มา มา มันเป็นแบบมันจับช้อนเลย
ยังไงคะ
หมา ไม่แบบมันจับ จับช้อนเลย
อ่ะค่ะ กินเลยค่ะ โอ้โห อร่อยมากๆ บ๊ายบายก่อนค่ะ บ๊ายบายก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย นี่ค่ะ หน้าตาตอนเสร็จแล้ว สำหรับเด็กมื้อนี้